รถ
อยากให้มีไอเทมแบบวิดเบดแบบ
รถเร็ว
กด skill แบบโดนทุกตัวจัง
แต่มันติดซีมันติด cooldown นี่น่าโดนแค่ตัวเดียววะตัวที่ล็อกเป้า
ใช่จะโดนแค่ตัวได้ล็อกเป้าแล้วแม่งทีมมันเวทเดี๋ยวก็ระเบิดตู้มตู้มเดี๋ยวก็ น้ำแข็งตกลงมาแล้วเดี๋ยวก็รูทหมูเป็นพื้นอีกอะไรก็ไม่รู้
เออ
ขยับไม่ได้อะแล้วก็ตายอยู่ในวงตรงนั้นนะ
ซีซีมันดีจริง
มังกี้เหรอ
พักหน้า
อ๋อไม่ใช่เอมเบอร์
พักหน้าพักหน้า
ไม่มีเฟเวอร์ด้วยตีเร็ว เอมเบอร์ซับดีกว่า
เฮ้ยพักหน้านี้ stat ดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของดีเนาะ
เราจำได้ว่าพักหน้า
อันติแยกล่างเนี่ย คู่กับอะไรแล้วจำไม่ได้โหดอยู่ตอนนั้น
เอ้า ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
อ๋อคู่กับ คู่กับแอ็กอะ จำได้แม่งแอ็กออกฉากแล้วแม่งหมุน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 แยกล่างแล้วมาหมุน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 รัว
เนโกกันดั้มดัมบ้า
ๆไอคนเดิมอะไอ้นั่นน่ะ ไอ้นี่ไงเรียกทีฟอาร์โม
อ๋อไม่อันนี้มังมังกี้มังกี้
คนแรกเนี่ยน็อต
โอเค
ใส่ถึกดีกว่า น็อตตัวอะไรของน็อต
เออน็อตพักหน้าเดี๋ยวเล่นสายตีเหมือนเดิมน็อตเล่นสายตีทุกตัว
อ่ะ อะไรน็อต ไอ้นี่ก็ดีนะ
อะไรอ่ะ มันนายเล่นสายถึกอ่ะแต่เอมเบอร์มันตัวบางนะแต่ว่า
ไอ้เนี่ย เออใส่ เดี๋ยวก็ถึกเนี่ยถึกแล้วเนี่ย
เอา skill ก็ skill อะไรดี
เฟเวอร์ก็ดีเนี่ย บวกอันติไอ้เนี่ยแยกล่างนี่เอาเทอร์นอลแล้ว เอาเถอะ เฟเวอร์ดี
โอเคเออดีใช่ป่ะเดี๋ยวน็อตเอา เดี๋ยวน็อตอยู่ตรงนี้เลยไม่น่าถึงว่ะ โทรจะเอาป่ะ
เอมเบอร์เดี๋ยวเอาเฟรมการ์ดไปดีกว่า
โทรไม่เอาว่ะน็อตเอาทั้งนั้นเอาเฟเวอร์มา
Four, three, two, one. Your turn to pick.
เฟเวอร์มาแล้วก็เดโวน่าจะดี skill กิน creep
ดีโวกินคีบ
นี่มันเล่นสายเวทอีกแน่เลยไอ้พวกนี้ เหมือนเกมที่แล้วพวกนี้ชอบเล่นสายเวทไอ้เชี่ยมึง random ได้ skill นั้น ขวดมาก <laughs> skill อื่นเยอะแยะไม่ random ได้ไป random ได้ skill นั้น
Four, three, two, one. Your turn to pick.
อยู่นี่มากัน ว่าจริง Random ได้ skill กิน creep เฉยเลย ว่าชิบ
แต่จริงๆไม่ค่อยเข้าบ้าง snowball ของน็อตน็อตตัวตีไกลป่ะ จะเข้าไปเหรอ่ะ
ไม่เอาไว้หนีตอนตายหนีจะคือน่าชอบติด skill หนีไว้ skill หนึ่งอะ
นี่อ่ะเอาเอาไอ้นี่ก็ได้เนี่ย Doppelganger เนี่ย ถ้าจะหนี
เออนะแต่เมื่อกี้คิดไม่ทันเมื่อกี้อะคือน้องตั้งใจว่าจะเอาเดโวไว้เพราะคิดว่าไอ้สามตัวนี้มันคงไม่หยิบแล้วมันเล่นสายเวทเนี่ย ไอ้นี่สึก random ได้บ้าชิบหายเลย random ได้เดโว โคตรบ้า
เล่นไอ้นี่ดีไหมก็สายแบบ burn baby burn แบบ Scorched Earth อีกอันหนึ่งใส่เกาะโล่ไฟเดินเข้าไป
จัดไป แล้วแต่เลย แล้วออกเบเซอร์ไปเลยสี่อัน
เออมันต้องอย่างนี้ สีแดงครับทีมสีแดง
อีกอันตีเองเนื้อเป็นเรปเจอร์ปะเรปเจอร์ก็ดีนะนัดว่า
แรปเจอร์ก็ดีดูมก็ดี
เออ สองอันน่าดี
ดูมปิ้งเดี๋ยว <laughs> ลิงเคน ดูมไปแล้วแรปเจอร์ก็ได้ วิ่งไล่อะวิ่งไล่
Four,
เอมเบอร์สายสแต็งเนาะ
three, two, one. Your turn to pick.
สแต็งกับเอจิอ่ะนั่นเอมเบอร์
หืม เอจิเอจิ ตัวบางอยู่ แต่เกาะมันเกาะมันดี
เอจิก็ต้องเอาออกเลือดเยอะๆเลยแล้วกัน
อืม
ไอเทมที่มีสแต็งอะ แวนการ์ด แต่ทีมมันเวทเยอะไหมอะ
นั่นดิ
ไอ้นี่กันได้มั้งเฟรมกะกันได้นิดนึง เลือกคนสุดท้าย ใส่เอจิ ออกเบเซอร์อะ
Four,
แน่นอนแล้ว
three, two, one. Your turn to pick.
เฟรมการ์ดกับสกอตเอิร์ธอันไหนกดเลนดีกว่านะ
หึ อะไรนะ
เฟรมการ์ดไหม
กดเลนเหรอเออมันคูณดาวดูคูณดาวดิ แต่พอกันนี่หว่า
อันนี้สามห้าตลอดอะไอ้นู่นสูงสุดสามห้า แต่นี่วิ่งเร็วขึ้นอะ
เออต้องดูในเลนอะถ้ามีนิเวศก็ Flame Guard ดีกว่า ถ้าไม่มีก็ Scorched Earth ดีกว่า duration เท่าไหร่สิบห้า อีกอันหนึ่งเท่าไหร่ duration มัน อ๋อ
ธีมสีแดงครับแดงทั้ง
เออว่ะแดงทั้งตัวเลย
แดงทั้งตัวแดงทั้ง skill เฟรมการ์ดก็น่าจะได้ถึกๆไว้ด้วย
ว่าหลอกสายแยกล่างนี่หว่า
เชื่อ
โอเค
ใช่ ไม่มี skill หยุดเหรอ
ไอ้พวกนี้มันอยู่ทีมตรงข้ามกันใช่ไหมเราสองไอ้สองตัว ชื่ออะไรกันอะไรวะ ดิเพลเลอร์กับเมียวเมียวเหรอชื่ออะไร
เอเทลบอลอยู่ที่ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอยู่ฝั่งมันปะ
ไม่เงยสิ
ฝั่งมันหรือสองฝั่งเราวะฝั่งมัน
สายเวททั้งนั้นเลย
เออไอตัวบักหน้านี่ก็วิ่งเร็ว
น่าจะได้ฟาร์มเร็วอ่ะนะ
หืม
สักเวลสี่ก็ฟาร์มออกฟาร์มได้แล้วเนี่ย skill พร้อมฟาร์มเลย
อืม
Why not?
น็อตอยู่ไหนอยู่บนเหรอ
อืมอยู่บนละ
โอเคไปโน่นละ
Rage of a mage. Take that! Oh, yes.
เออ เดี๋ยวมาสองนะเออ มาตัวเดียวมาตัวเดียวมาตัวเดียวที่ single kill ได้เลย
Nether sorceries.
มี Rapture ไม่มีใครกล้าเข้าอ่ะ ออกเรเดียน <laughs> เผา เผาทุกลูกแบบอะ
Attack! On my way. Try me.
เหี้ยเอ้ยโดนแบบลิงนี่ตายอีก
คุ้มว่ะ
เออถ้านายจะเล่นถึกอ่ะนายก็ออกแวนการ์ดมาแล้วก็ออกเบสเมลไปแล้วก็เดินไถได้ถ้าจะเล่นแบบถึกนะ หรือว่านายจะเล่นแบบไหนก็ มันก็มันก็มี item อยู่แบบ ไม่เยอะมาก
แต่เช้าก็ดีนะแบบ
อ่างั้นก็ออกงั้นก็ออกเช้ามา
เบิร์นไปเลือดฮิวไป เบิร์นไปฮิวไปได้
มาช่วยเพื่อนได้แล้วตอนนี้ team fight อยู่ หรือว่าฟาร์มเอาของอะไรอยู่ เดี๋ยวสภาพมันจะเป็นแบบเกมที่แล้ว Rapture ไปเลย Rapture ไป Rapture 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 เนี่ย โอเคสวยอยู่
เชี่ยเดินติด
Nature takes its course. Already there. On my way.
เชี่ยหมดเลือดแล้ว
A rear blast!
ฮิวกับคีปก็ได้วะ
โอ้วิ่งเร็วว่ะ
Oh,
โอ้ พวกเราแม่งเลือดลดกันแบบทุกตัวทุกคนเลย
I'm gone. Already there.
รับมาอีกรับมาอีกเดี๋ยวรับเจอเหรอ
Oh, I'm gone.
มันมี double damage อยู่มันเลยห้าว
Out of my way. Take that!
เชี่ยติดอยู่กลางดงเยอะ
อืม
มีอะไรติดสตันวะ
Your middle tower cries out.
Inferno Blade มันต้องใช้ใกล้ๆเนี่ยวะ ทำไมมันโชว์มันปาติดส ตันได้วะ
Your middle tower is under attack.
น่าจะใช้ไกลได้มั้ง ใช้ตามระยะมั้ง
It may not be able to defend itself. Your middle tower has fallen. Timber! Your middle tower is under attack. It may not be able to defend itself.
โอ้
Anyone miss me? Wandering. Dies. Your
แม่งโคตรโกงเลยสตันไกล
Nether sorceries. Just try me.
ๆตัวไหนอะ
Your top tower is under attack.
Why not?
Even the mightiest tree may fall.
เข้าไม่ได้วะ
อืม
Rage of a mage. Shadows encircle you. I'm under attack! Who snuffed me out?
ไหนได้
I was gladly myself.
เจอเบดเมลหรือเจอเบดเมลมันเกมนั้นอ่ะเรารู้แล้วว่าเบดเมลมันสำคัญแค่ไหนไอเกมที่ว่า damage แรงๆที่ถึกอ่ะ
อืม
A little jaunt. Take it! Oblivion comes.
Your middle tower is under attack.
It may not be able to defend its.
ลาย เกินไป
Your middle tower has returned to Earth.
ตัวจริงไง
อือฮึ
It's not time yet. Attack!
สตันยาวนานชิบหายเลย
Oh, yes.
ด้านล่างบัตซี
Your top tower is under attack.
I'll take a crack at it.
โหแม่งคอมโบนี่หว่าน็อต
Cross my path.
Your top tower has fallen.
Wish I could say that I'll miss you, but I On my way.
Your top tower is crumbling.
A little jog.
เออแมวต่อ
Try me. I'm going. Take that!
ออกเรเดียนตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะ
I was headed that way myself.
ทันถ้าจะออกก็ออกทันอยู่แต่มีเทมอื่นดีกว่าปะล่ะ
I'll take that. Why not?
มีตัวอะไรอยู่ตรงนี้ฟังมัน
I take and I take.
ใครออกเรเดียนนะเมื่อกี้ เห็นเห็นเรเดียนออร่าดีบัฟ
Here, let me give back.
น่าจะฟังมันไม่รู้ตัวอะไรที่
How vile!
มาแย่งเราฟาร์มอยู่ถอยนะ เชี่ย
I'm under attack!
อุ้ยเชี่ย
Netherly, the nether reaches take.
โอ้ฟัก มันตามเราตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
And cauterized.
เฮ้ยไหวเนี่ยสู้ได้
ไหวเหรอ
ได้ปะไม่รู้อะโอเครอดิสอาร์มันดิสอาร์มได้ทันปะเออถอย
วิ่งเร็วจัดวิ่งเร็วจัด
ได้อยู่ได้อยู่นายถอยก่อน <laughs> เออตบได้น่ะเอาเรื่องของทีมเราเคมเอาเรื่อง
วอลล็อกเนี่ยทริวตัวจริง
อืม
<laughs> เกิดเยอะเอ้าพวกเจอกันตรงนี้ก็ตายครับเอ้ยกูเดินเล่นเลย
อ่าแค่เดินใช่ไหม
That was toasty.
<laughs> สายเผา
เออดีดีดี
มันได้สเปลแอมด้วยอะเนอะ
เออ
ดูดิแล้วฮิวเรื่อยๆอ่ะ
จริงๆงั้นงั้น Radiant ไม่ต้องแล้วก็ได้นะ เพราะมันน็อตน็อตคิดว่า damage เผาโอเคละเหลือนายต้องยืนให้ได้ก็มี
ออก hard ไหม
เออมีมีมี Heart หรือไม่ก็บัตรบัตร Stone อะ Bloodstone ก็ดี Bloodstone แอมเวทได้ เอาไว้ก๊อกสองได้ด้วย
Has grown thick.
เลือกเอาว่าจะเอาอะไร
hard เดียวเลือดน้อยตอนนี้
อือ อ่าก็เป็น Heart มีชาร์จว่าตัวนาย
ไม่มี มีแต่ Scepter
ไม่ อ่า
I'm gone.
อัน ulti ไปเลย
กูรู้มึงจะพุ่งมาใช่ไหม
ulti อัน ulti ทิ้งไปเลยโอเค
Already there.
ไปไหนแล้วไม่รู้บิง
เออนายนายนายโดนดูเลือดอยู่ชิบหายแล้วไอชาวอันไอเนเธอร์ไออะไรวะ
Wandering.
อีเทอร์นอลชาว
ดูโดนแรปเจอร์อยู่อะ
Round is over my reach.
ไม่เป็นไรวอลล็อกเราเข้มอยู่ วอลล็อกแม่ง skill
Out of my way.
ตายแล้วอ่ะ เอาอย่าง
By the nether reaches. Not yet.
เฮ้ยมอดมันเข้ากันนี่หว่า skill นี้อ่ะไอเพนทีเนนน่ะ
Life takes
มาบอกแอลไลน์จะตีเร็วขึ้นอ่ะ
Oblivion.
เวลาใส่ตัว
My reach exceeds my grasp.
อืม
คิดถูกแล้วที่ออกเฮลเบิร์ด
ดิดอาร์มมาได้ปะดิดอาร์มโทร
Enemy's top tower has fallen. The Radiant have called upon their defenses.
เออเดี๋ยวไปก่อน ระวังนะ
Teacher is bested.
สวยอยู่สวยอยู่ทำสุดยอดละ ที่เหลือก็เพื่อนละ อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ออกเรเดียนละ
I made my kill.
ทีมเรา
ใครอ่ะ
ทีมเบอร์ซอน หรือไม่ก็เอเออันดิสก็ดี ยื้อได้จังหวะนึง
Way. Rage of a mage. Blood on your hands. Oblivion comes. Killing spree!
ตายคือคนที่เขาทีมนู้นผมไม่มีโชว์เวอร์ลอดก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะ
อืม
The enemy's middle tower has fallen. Well, hell's bell.
I'll take a crack at it.
กันคีปก็ได้
A little jaunt.
เอออะไรวะชีวากาศหรือไม่ก็ เอ ซี อ่ะ ไอเอสเซสองอันเนี้ยเลือกเอาอย่างหนึ่ง
Refuse go unforgiven.
Already there.
เฮ้ยโดน
Wandering.
ถอยได้ถอยได้ปะหรือว่าไง
Roshan has fallen to the Dire.
Why not?
Immortality.
Netherly.
มันเยอะกว่าต้องถอยนะตรงนี้ถอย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 
ได้ห้าละ
มันเพิ่งมันเพิ่งได้
Out of my way.
รีเจนที่ร้อย
โรชานมาเมื่อกี้
I'm going.
รีเจนเก้าเก้าจุดสองนะ
On my way.
ยากๆในชิ้นสุดท้าย
I'll take a crack at it.
อืม
More for me.
เอออนดิสเหรอ
หืม
Wandering.
เออแอนดิสแอดเซลชีว่าเลือกเอาสามชิ้นน่ะ
ไม่ได้ตีอยู่แล้วปกติ
Oh, I'm gone.
ไม่
damage ไม่เยอะ
แอดเซลมันเพื่อนได้ไงเพื่อนตีอยู่แล้วก็ buff เกาะตัวเองได้
Try me.
damage มันน่าจะแสบที่ที่โทร
<laughs> You wish.
Your top tower is under attack. Even the mightiest tree may fall.
How vile! Out of my way. Gone where I want.
ขยับไม่ได้เลยนะ แต่ก็ไม่ตายว่ะ
Seven hells.
<laughs> เอออนดิสไม่จำเป็นแล้ววะเนาะ
Attack! Double kill! Killing spree! Oblivion. Killing spree! Double kill!
สวยงามอยู่
A little jaunt.
ตกลงเอา ที่มัน regen เยอะไหมวะ
By the nether reaches.
มันจะช่วยไหมถ้าไอ้เลขเลือดของไอ้นั่นอะถ้าออกชีว่า ไอ้ท่าอันติของไอ้นั่นอะ
Oblivion comes.
ฟักหน้า มันจะได้น้อยลงไหม
Dire structures are fortified.
แลกเลือดคืออะไร
ไม่ไอ้ให้เลือดเพื่อนอะ
Radiant structures are fortified.
อันติปักหน้า
They require time.
แล้ว นายจะพูดถึงอะไรนะ
ถ้าเกิดออกชีว่าแล้วมันจะลด
ลดลดลด
ออกชีว่าดีกว่าไหม
Stricken!
อืม
Why not? A real blast! Oh, yes. Out of my way.
เฮ้ยมันมันมันโยนเกมแล้วเนี่ยได้อยู่สวยอยู่
I'll take a crack at it.
กะจะมาคอมโบทีจะตาย
เออไปตรงเดนดันเหรอ
<laughs> You wish.
โทรโทรหลุดอยู่
เกราะเยอะจัด ต้องออกคาถาฟ้าแล้วเนาะ
ว่าโดนอะไรว่าโดนเฮก
เจ็บนะพวกตัวเขียวอ่ะ แทงปลอมให้เลย
คือมันกลับมาแล้วเองเพิ่งพอสเนี่ยนะ
The enemy's middle barracks have fallen. The hour the enemy's middle barracks return to oblivion.
เดินไถอย่างเดียวเลยนะ
เอ้านายยังรอดเหรอรอบนี้ เออ
รอดดิไม่ไม่ไม่มีใครตีเข้าแล้วอ่ะตอนเนี้ย
<laughs>
ดู regen ดิ
เออดีดี
แล้วยังไม่รวมแบบไอ
The enemy's middle tower has fallen.
ไอพวก Flame Guard พวกอะไรที่ทำ damage และ heal อีกนะ
It has returned to what it once was.
เดี๋ยวเทมมาไวนะฮาร์ดแล้วชีว่ามาต่อเลย
The enemy's middle tower is now nothing.
ไฮซี เอ็ม แฟนคลับนายวะตั้งแต่เกมที่แล้วนะ
คือไอสองท่านี้อ่ะมันเก็บ creep ไว้ไวไงเดินผ่านอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องสู้ไม่ต้องฆ่าไม่ต้องอะไร
Radiant victory!
เออ
เดินอย่างเดียวอ่ะตีแทบไม่ได้ตีอ่ะตาย
ดีดีมีตัวแท้งดีๆแบบนี้ก็สบาย
คือมันตีเราก็เจ็บมันไม่ตีมันก็เจ็บอ่ะเพราะว่าออร่าแม่งเต็ม
เออ burn ได้เรื่อย burn baby burn